นะฮะสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม Pokemon กันเลย เราเล่นกันอยู่ในภาค Emerald นะ อยู่ในภาค Emerald นะครับผมตอนนี้เราก็กำลังคุยกับด็อกเตอร์สุดหล่อ นะ เราจะเล่นภาคนี้เป็นชื่อรูบี้ รูบี้ตามหลักแล้วจะเป็นเด็กหนุ่มเจ้าสำอางตามหนังสือที่ว่าหลายๆคน ได้อ่านแต่บางคนก็ไม่ได้อ่านเล่นอย่างเดียวนะ ผมก็ได้อ่านบ้างไม่ได้อ่านเพราะบางทีไปร้านหนังสือเงี้ยอยากจะไปซื้อแม่งไม่มีเงี้ยจบเดือน โอเค เดือนนั้นไม่มีช่างแม่งไปแม่งทุกสัปดาห์ละโอเคไม่มี เอาละ พอถึงเดือนถัดมาโอ้โห รวมขาย เดือนก่อนหน้านั้นซื้อเล่ม42มา นึกว่าเดือนที่เราจะมาซื้อเดือนนี้เป็นเลข43ดันโผล่มาเป็นเล่ม44โอ้โหอยากจะตามติด ก็ตามติดไม่ได้ นะก็ไม่เป็นไร โอเค เข้าหลักเลย รูบี้เป็นเด็กหนุ่มเจ้าสำอางที่ผมได้กล่าวไว้ในต้นเพราะเนื่องจากว่า เป็นที่ว่ามีพรสวรรค์ด้านการ battle แต่เขาไม่เอาเรื่องการ battle เขาไปเอาเรื่องการประกวด คอนเนชั่นนะ เลยกลายไปแล้วก็เป้าหมายมีคู่แข่งคือ เจ้าแซฟไฟนะ แซฟไฟหน้าตาเหมือนฮารุกะชิบหาย เห็นเขาบอกกันอย่างนั้นนะเนี่ย ลักษณะภายนอกดูเหมือนฮารุกะมากเลย นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป เอา Pokemon ของเรากันก็คือทอชิกนะทอชิก ชิคเก้น นะ ทีนี้เราก็ไฟกับซิสกุลฝับ เหลือเท่านี้ไม่เป็นไรสับอีก โอ้ย แค่นี้แหละแค่นี้ก็ engage ได้แล้ว เขาบอกว่ากำลังเดินตามหาข้อมูลของ Pokemon ดีๆโดนเฉยเลยนะ เราจะตั้งชื่อว่าบา ระหว่างอยู่กับผมไม่ต้องห่วงนะผมพาจับ Pokemon เจ๋งๆแน่นอน บาชกะนี่คือชื่อของมันนะ ทำไมผมไม่ตั้งชื่อตามเรื่องแรกเลย เพราะเนื่องจากว่าอันนี้คือผมคิดของผมเองบาชกะ ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะให้ Pokemon ทุกตัวผมมีชื่อลงท้ายด้วยกะ หรือขึ้นต้นด้วยกะ กะหรือกาก็ว่าไป บาชกะนะตัวนี้ชื่อบาชกะไม่ใช่บาชโมนะ คือเอาร่างสามมาตั้งเลยแหละเอาที่มาของชื่อมันก็มาจากร่างสามของมันนั่นแหละนะ นั่นได้ potion ทั้งหมดตอนนี้2ขวด นะดูเลยเนี่ย2ขวด อ่ะ ก็ไม่ต้องไปดูช่องอื่นมั้งเพราะเนื่องจากว่าเรา ไม่ นั่นอะไรอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะจบเรื่องที่ว่าไฟกับ แซฟไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปหาด็อกเตอร์ แซฟไฟเป็นเด็กผู้หญิงที่ว่าโคตรโคตรบ้าบิ่นนะ แซฟไฟเป็นเด็กผู้หญิงที่บ้าบิ่นมากนะบอกตรง อู้หู บ้าบิ่นเรื่องการไฟนะก็เลยพอเจอกันก็เลยตั้งกฎเลยอ่ะไป10 วันเนี่ย นับตั้งแต่วันนี้เลย เอ้ยพรุ่งนี้วันแรกนะ พรุ่งนี้วันแรกไป10 วัน ไปทำตามฝันของตัวเองซะ แล้วเรามาเจอกันที่เดิมคือที่นี่ นะ ก็นั่นคือข้อตกลง เซฟไฟเป็นเด็กสาวที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะฮะ ถ้าว่าใครอยากรู้รายละเอียดก็ลองไปศึกษาได้จากเว็บโปเกม วิกิได้เลยนะฮะไป search เลย Pokemon Special Wikipedia นะเดี๋ยวจะมีให้ ภาษาไทยพิมพ์ไปเลยฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับมัสกิฟ ถึกโปเกมอนธาตุน้ำส่วนใหญ่ถึกเป็นธรรมดาฮะเพราะฉะนั้นเรื่องความถึกผมจะไม่ค่อยสนใจอะไรมากหรอก เดี๋ยวจะมีโปเกมอนชั่วคราวอย่างเทลโลนะ เพราะอะไรเราถึงใช้โปเกมอนชั่วคราวเป็นเทลโลเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเรา จะเปลี่ยน ภาพนกเนี่ย เราจะใช้เป็นโปเกมอนมังกร นะตอนนี้ผมจะ คิดอยู่ว่าจะใช้เป็นเจ้านั่นดีไหมไอ้นกเมฆกันอะอะไรอะออทาเลีย หรือจะใช้ไฟก้อนดีนะ เพราะไฟก้อนน่ะถ้ามันก็เป็นโปเกมอน มังกรดินธรรมดาไง ตอนนี้เราก็ได้ถึงเวลาจบกันแล้วล่ะ นะขอรับรองเท้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะจบเลย
โดยเปทิมี่ไซมอนยิงเข้าไปไม่พลาดค่ะเจ้าถิ่นออกนำก่อนนะคะ1-0
นะงั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ